ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมเพียกัดน้องหัวใจนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจะแบบว่า มันมีฉากหนึ่งในมาสค์ไรเดอร์ จี โอ ที่ แบบว่า จี โอ หยิบ Life Watch ที่แบบ จี โอ ไม่ได้มาไม่รู้ได้มาจากไหน แล้วมันก็มาโผล่อีกตอนหนึ่งนะครับ ก็ใครไม่เข้าใจก็ มาดูนะครับ นี่นะครับ เป็นช่อง เดี๋ยวผมจะหาวิดีโอวิดีโอก่อนนะครับ น่าจะตอนที่ สิบ ห้าหรือสิบหกเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ ก็เป็นฉากนี้ในตอนที่สิบห้าที่ จี โอ สู้กับโอมา จี โอ นะครับ ซึ่ง จี โอ หยิบ Life Watch ชิบะมายังไงไม่รู้ไม่ได้สู้กับอนาเธอร์ชิบะด้วยดูนะครับ
ยอมหักไม่ยอมงอต่อสิ่งที่ปรารถนา เจตนาเช่นนั้นแหละหลักฐานแห่งการเป็นราชา
ดูไว้นะครับ
หุบปาก
ที่ ขึ้นสัญลักษณ์ชิบะแล้ว ก็ นี่ครับ Life Watch ชิบะมันมายังไง เฮ้ย จี โอ มันมายังไงนะครับ แล้วทีนี้มาดูอีกตอนหนึ่งเป็นตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้ นะครับเดี๋ยวผมภาพให้นี่ครับเป็นตอนที่เดี๋ยวผมตัดต่อไปเลยนะครับเป็นตอนที่ โอมาจิโอบอกว่า ยังขาด Life Watch นะครับ ก็ซึ่งเป็นตอนที่สามสิบนะครับที่ วัดได้หายตัวไป ได้สลายหายตัวไปแล้ว แล้วทีนี้มาเรเดอร์ดีเอ็นก็เอาสมุด จดของวัดหรือสมุดโน้ตอะไร เอานะครับแล้วทีนี้ก็ มาเรเดอร์ดีเอ็นก็เปิดประตูมิติไปหาโอมาจิโอนะครับ
ประวัติศาสตร์ที่ ผมกับ
เดี๋ยวผมดีก่อน
เขามี
นี่ครับมาเรเดอร์ดีเอ็นได้เปิด ไปหาโอมาจิโอนะครับ
ได้เบลนวอตมาแล้วเหรอ ตัวฉันในวัยหนุ่มเอ๋ย โอมาจิโอ พลังที่เจ้าไม่ได้มาเหลืออีกหกอย่าง
นี่ครับ และนี่
การรวบรวม
Life Watch ชิบะ นี่โอมาจิโอมาบอกว่า Life Watch ที่ที่มาเรเดอร์จีโอยังไม่ได้ ครับ มันคือ Life Watch ชิบะแล้วในตอนที่สิบห้า มาเรเดอร์ จีโอหยิบ Life Watch ชิบะ มาได้ยังไง ครับ ท่านผู้ชม แล้วก็ยังไม่ได้สู้กับ อานาเตอร์ชิบะแล้วมันได้มายังไงครับ มันได้มายังไงบอกผมที งั้นคลิปนี้ก็จะลืมกดต้องกดอีกเช่นเคยนะครับ เออ แต่ผมงงทำไมถึงได้มานะครับเนี่ย
ลงวัดมาให้ครบ
นี่ ก็คือชิบะ
ก็คือหนทางแห่งราชา เป็นดัง
มันก็คือชิบะ เหมือนตอนนั้น
ป้ายบอกทาง
อืม
สู่การ
เขาเอามาได้ยังไง
เป็นผู้พิชิต
บอกผมหน่อยนะครับ และคลิปนี้ก็ต้องหมดไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ